สบายดีพี่น้องแม่หมอนกะมาเฮือนนางอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อแตงโมมาสู่ลูกสาวกินมาสู่หลานกินหน่วยมักใหญ่
สบายดีจ้าโอ้ยดีใจได้กินแตงโมแล้วนี่
มักใหญ่แดงแดง
โอ้ แม่หมอนหาซื้อมาแล้วพี่น้องคักแท้
หน่วย 50,000
เอาไว้เปียงหนึ่ง
หน่วยละ100 บาทพี่น้อง
เปียงหนึ่งเลยเพิ่นสิไปให้ลูกสาวทางนั้นเพิ่นว่า
แม่มันสิแตกยัง
สิไปให้นางหลาสิไปสู่นางหลากินทั้งนั้นอีก โอ้ยแดงคักอะไรเนาะผมงามๆ
เอา ยกไปไว้เตียงก่อนลูก จับตัวนี้จับตัวนี้มันจะบ่เหี่ยนะ
อ่ะ กินกิน
มองแม่กินข้าวพุ่น
แดงคักอะไรพี่น้องว้าจะแสบสิเนาะ ใจวายเลย
เขาขายเปียง5,000 10,000ผมจักนี่
เราไปซื้ออยู่พุ่นไกลภาคปักเซใต้ไปพุ่น บ่เราไปเอานี่ไกลขนาดเลยได้
แล้วเอานะ
เออนั่นแล้วเราจะขายสำนีนะถ้าบ่ขายสำนีก็บ่ได้ค่าน้ำมันรถเราอะ ไปบ่ไกล
แล้วเอาอันไหน
ๆมันบ่มีแถวไกลนี่ค่ะ
เขาคือบ่ปลูกแหละบ่เดียวนี่บ่แต่เก่าหมากโมเซโนเด้หลายก็หลายแท้ๆตะกี้
เขาบ่ปลูก เขาหันมาปลูกมันมันเป็นราคา
เขาเลยบ่ปลูกแตงโมบาดนี้
เออเขาเลยบ่ปลูกแตงโม
โอ้ย
เขาปลูกมันเดี๋ยวนี้เขาเห็ดมันเลยเห็ดสวนมันไรมันเดี๋ยวนี้
แตงโมก็เป็นราคาสบาทนี่
แตงโมแพงหรือเปล่านี่แถวอันเราว่าอยู่แถวอันคอยว่าอยู่บนสวรรค์นั่นตัวหนาไอเต็กน่ะมีอยู่บ่โอ้ยบ่มีหมดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้ววะ ตะกี้ข่อยกับเอาเขามาขายแล้ววะ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเขาก็มาเอาข่อยมาขายอีกบาทนี้แล้ววะ
มีนะคะคือเห็นอยู่ได้ไหมเออ คือเห็นภาพตาเขาอยู่ได้
บ่มีเลยได้เดี๋ยวนี้แล้ววะแต่เก่ากองกินพูนอยู่นะหันนะ
ถามซะหน่อยได้เราไปสวรรค์ดู เดี๋ยวเรากี่ตัวเจ้าก็มี
แกะไปเลย นะสีสันพี่น้อง
เปลือกมันเอาไปให้ไก่เลยลูก มากินแตงโมเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าปะลุงรู้สึกสุขคนจ้า
หมดสุขุสุขคนเด้อจ้า
กินกิน
กินกินลูกกิน มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องกินแตงโมเด้อ อันหวาน
คนน้อยหันรับพี่น้องเลย
นอนเฮิงเนาะอาเม
นอนแต่เช้าเผื่อได้เนาะลูก
นะเมื่อกี้นี่คือว่าบดพ้นสิตก
แดด
แล้วพอแดดเลยบัดนี้
หมักไหม้นี่ ลูกเขาหมักนี่คือหมักโม เม็ดน่ะ
เป็นมวยใส่มวยใส่ได้โม่เนี่ย
หมักม่วงบ่กิน
บ่มักบ่ม่วง เออ ผู้เอื้อยมักมะม่วงผู้น้องมักมะโม่
หมักโมมันก็มักอยู่
หวานบ่อันมักมาก่อนหวาน
สม
บ่หวานครับ บ่แซ่บเลยนะเพิ่มสมบ่แซ่บ มังกรมาแต่ปากเซ ซื้อมาแต่ปากเซ
เบิดละมังม่วงสรุป เบิดละจะกินเบิดละ
เหลือสอง ยังบ่เบิด เหลือน้อยหนึ่งแก้วมังกรมันสม
เดี๋ยวมันสุกอีกก่อนจังสิเอาให้เจ้ากิน แบ่งให้น้องอ้นสามหมากให้แยกสามหมาก
ของห่วงอาหารบ่ หวานอยู่บ่มันสุกคักๆค่ะ
หวานนะลูกเนาะ หวานไหม
หวานบ่มันสุกคักๆกันนะ ปิดเอามาบ่ม
มันสุกจนหล่น
มันสุกคาต้นบ่แซ่บ
มันหล่นมันสุกแล้วมันก็หล่นกองๆเงาเอากูไปเก็บเอา
ปิดโลดปิดมาบ่มมันสุก
ห้องบ่หูตัวใดมันแก่ มันจะไปใช้
มันก็แก่หมดกูหน่วยนะ
มันหล่นเขาก็ย่างไปจอบเก็บเอาเทละหมากสองหมากสามหมากนะลูก
บางมี่นี่ก็น่าสุกเถอะหน่อยจะกินข่อยเลยบ่ได้กินได้บางมี่เนี่ย จะปิดเป็นบางมี่บ่แก่เลย บ่ได้กินเลยสองหน่วยทิมละล่า เอาเมื่อนะ
ปิดไว้โพด
เออ บางมี่บ่แก่ไปแต่เสียดายงามมาเลย
อีโอนก็บ่ได้กิน
อืม
นี่แต่ของข่อยเลยได้กินแล้ว
บางมี่บ่แก่ ถ้าจอบบังเด้อ มันหอมๆเลยคาต้นน่ะจังตัดมัน
เออมันจะมันหอมไปยังตาย
มันหอมในต้นก็จังตัดมัน
ผ่าจนหอมค่ะ ในน่ะออกฮะ ผ่าจนหอม
สุกก่อนผลิโพดเสียดายถิ่มซื้อๆน่ะก็ได้สุกคาต้นจนเละเลยบ่ได้กินซ้ำน่ะก็ได้ อ๋อมันดูสูงบ่เห็นมันเนาะ มันสูง
เจ้าว่าหวานอยู่บ่เอาไว้ให้แม่ก่อน
บางโมนานี่น่ะหวานอยู่หาบ่หวานปานใดงามฝนตกห้ำ มันบ่คือหน้าแล้งหน้าแล้งมันสิหวานนี่บางโมฝนตกห้ำแล้วบ่อยากหวานปานใดหวานอยู่แต่บ่หวานปานใด
เขาขายเปลี่ยน10แล้วว่าแม่ของโมนี่
เขาปาดเป็นเปียงให้มันบ่
เปลี่ยน10,000พุ่นได้
เปียงเราขายในรถให้มันบ่เขาขายในรถนะ
เปลี่ยน10
เอาเปียงเส้นเป็นหน่วย4-50 พันนะ เฮ้ยเขาขายสำนั้นนะ ขายสำนั้นเดี๋ยวสิได้
จ้าแพงแท้นี่วะ แต่เก่าก็เปียงหาเนาะก็ยังว่าแพงอยู่
เพียงหางยังว่าแพง <laughs> เมียสิบเพียงสิบก็จำเป็นกินเลยเพิ่นอยากเนาะพี่น้องสิได้ไร แพงก็กินคือกันกับข้าวนะ แต่เก่าเคยกินโล5,000 กีบโล10 บาท เดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่จะบาท
สิบกะ 10กับ20 บาทหนึงเด้ เนาะ
อืม
อยู่ไทยจะเขาขายเปียงเท่าไหร่เปียงสหาไปจัก30ไปแล้ว
แล้วคือกันนั่นแหละเพียงเช้านะ
เอาพี่น้อง บัดนี้ก็เข้าไปเบิ่งน้องเมฆกันเนาะ อันนี้จงไว้ให้ น้องเมฆพี่น้อง ถอดตู้เย็นแช่เย็นไว้เนาะ มาเบิ่งคนน้อยพี่น้อง พวก คนเรืออู่อันนี้ คนเรืออู่นอนแต่เช้าพู้นเด้ หลายชั่วโมงแล้วนี่2 ชั่วโมงกว่าได้แล้วเกือบ3 ชั่วโมงแล้วนี่ ตั้งแต่ลุงเพนเพิ่นน่ะมาซ่อมมันนี่ สายอู่น่ะขาดจนได้ซื้อเส้นใหม่ มาต่อเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณลุงเพนหลายๆยังวะลุงเพนมาเฮ็ดให้พ่อเพิ่นก็สิมามื้อนี้แหละ เด็กๆเพิ่นละฮอดกะ ตี 1ตี 2เพิ่นว่าพ่อเพิ่นบอก ประมาณนั้น คันบ่แจ้งพุ เราสิมาฮอดเวลาใด นอนถาพ่อเนาะ พ่อสิมาเด้อเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดเด้อ ไม่พอเนี่ยกำลังลูกมาไว้นะ
ข้อยก็สิเมื่อแล้วข้อยก็ได้
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคน
สิลงไปหาลูกสาวทางนั้นอีกบาทนี่
ไปหาลูกสาวทางนั้นบัดนะโอเคจ้า
อ่ะแม่หมอนไปกันเด้อพี่น้องเด้อบาย
เดี๋ยวถ้าพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเด้อแม่หมอนเพิ่นสิเอาเงินไปให้ อัน
เอาเงินลงไปให้นางลา
จ้า
นางคิงผักให้แม่เพิ่น500
โอเค
ลงไปให้
ไปกินหมกโมทางนั้นอีกเนาะ
แม่นเอาโมสู่เพิ่นกินทางนั้นอีก